เราต้องฆ่าสัตว์ประหลาดก่อนใช่ปะ
เออสัตว์ประหลาดเยอะไหมเนี่ยอยู่ข้างนอก
คุยกันรู้เรื่องเหรอ
ทุกอย่างมันเงียบสงบ สัตว์ประหลาดหายไปแล้วเราต้องรีบเดี๋ยวมันจะมีคนมา
รู้ได้ไง
พี่ได้ ได้ยิงอันนี้ใส่ ใส่ของเนี่ยแล้วพี่ได้ก็หยิบขึ้นเรือแบบรวดเร็วพี่ได้นี่มายืนตรง
ได้ได้ได้
หาปูน มืดจัง
ได้ได้ เขาหาบันไดอยู่
ไปยืนตรงหาปูนแล้วก็จิ้มซะ
ใครอยู่ตรงฮาปูน
แล้วก็จิ้มกล่องสมบัติขึ้นเรือไปให้เร็ว
ได้ได้ได้
เร็วๆเลย ให้เร็วให้ไวครับกล่องเยอะมาก กล่องเยอะมากครับ
ต้องเอาไง
หรือหรือไม่ถนัด จะเป็น
ถนัดอยู่
เป็นคนวิ่งขนก็ได้นะ
ถนัดอยู่ อ่ะ
ให้เร็วให้ไวครับ
กด
เราจะรวยกันแล้ว เสียงอะไรวะ มองไปรอบๆทางสะดวก
ทำไมต้องทางสะดวกด้วย
เฮ้ยเราต้องระแวดระวังโจรเข้าใจปะ นี่เรากำลังขนสมบัติกันนะพี่ได้
รวย
อ้า
อ่ะ
ลังกาดดึงเขาขึ้นมาทำไม
<laughs>
เฮ้ยมันมีปูตรงนู้น ปูมันมาแล้ว
อุทาระบะฆ่ามัน
คาราบะคุง ไอ้ซาฟารีเชสนี่มันไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่เอามา เฮ้ยเสียงอะไร ชื่อตกใจ
เสียงอะไร
มันแห่ขึ้นข้างหูเลยไอ้กระโลก หัวเราะเหรอหัวเราะเหรอ
มันอ่านว่าซาฟารีอะไรมันอ่านว่าซีฟาเลอร์
เอาเหรอซาฟารี
<laughs> มันมาแล้วน้องดี
ปูยักษ์
เดี๋ยว
ที่ได้เอาจมูกกระซวกปูยักษ์ไหนอยดิ ได้เปล่า
ได้เหรอ
เฮ้ยระเบิด
ลองแป๊บ
อือ ตายไหม
ไป
ไม่ตาย อือ
ไป action ก็ action ไปนะ
เราตาย มีใครชุบไหมครับ
<laughs>
ฉันเพิ่งเกิด ฉันเพิ่งเกิด
ว่าแต่ปูมันจะ
เฮ้ย ปูปูมันจำศีลแล้วอ่ะอุ้ยมันตื่นแล้ว
ใครตื่น
ปู เราต้องไม่ไปยุ่งกับมันสินะ โอเค
โอ้ปูเกาหลัง ไม่คันไม่ต้องเกา
เฮ้ย
อ่ะ
โอ้จากหน้ากะโหลก
อย่าขวางเลย
มีของกินแล้ว
มีอีกเปล่า
มีเยอะมีเยอะ เฮ้ย
เขากำลังเอาของขึ้นมา
ของมันยังเดฟ
พูดยัง
สัตว์ประหลาดเต็มเลย เอื้อ
ทำอะไรกันปาระเบิดเหรอปาบ้างดิ
มาชิ้นสุดท้ายแล้วโอเคโอเคโอเค พวกเราเตรียมไปขายได้เลย
ขายไงให้เร็วที่สุด
ก็ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ ปักหมุดเอาโพสเลย
มันขึ้นมาแล้ว อะไรอะอะไรอะไรเรืองแสง อุ้ย เต็มเลย
หมุดเอาโพส let's go let's go ไปไวครับไปไว
อะไรอะ ทำอะไรกัน
โพสอยู่ไหนวะ เอนเชียนเหรอ ได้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 ไป
<laughs> ของก็เต็มเรืออย่างเงี้ย
เอ้าเรารวยพี่ได้ ไป
ยิงใส่เนี่ย สักทีเถอะอะ หมั่นไส้ อีกสักทีไป
เดี๋ยวนะ สมออยู่สมอลงอยู่
เออ เอา
ใครเอาสมอลงปะ ฉันเหรอ
<laughs> ไปเลย เอาใบเรือลง อ๋อ ลงแล้วนี่
อืมสักป้าบอีกสักป้าบ
บ๊ายบาย ปู เรารอดจากปูละ
เย่ ขายของให้ไวครับ จังหวะนี้ เรือล่มเหรอ
ไหน ล่มอีกแล้วเหรอ
ว่าอะไรอ่ะ ดูหน่อย เรือล่มไม่เป็นไรเรือไม่ล่มเนี่ยเป็นอุ้ย กล่องลอยน้ำ
โอ้กล่องไอ้น้ำไปเอาเร็ว
นะ เลยมาแล้ว ขอดูหน่อยอืม น่าสนใจไหมล่ะ แค่แต่ว่า
<laughs> ทำไม จะมีคนเหรอ
ที่อยู่บนเรือเรานี้ก็เยอะแยะแล้วนะ
ไปส่งของกันเถอะ อยากรู้จะตังขึ้นมาเท่าไหร่
เราจะรวยแล้วพี่ได้ ถึงแล้วถึงแล้วเอาใบเรือขึ้นให้หน่อยลมมันส่งแรงมาก
ไปเรือขึ้นเหรอ แรงไปเหรอ
อันไหนคือฝั่งวะ เอาเอาอันใดอันหนึ่งขึ้นอันหน้าหรืออันหลังก็ได้
ขึ้นไปแล้ว
โอเค
ตั้งของไว้ตรงไหนถึงจะเคลียร์ง่ายที่สุด
เอ่อ นั่นสิ คือเต็นท์มันน่าจะอยู่ตรงชายหาดปะแล้วเราจอดข้างชายหาดได้เลย
ขายของขายของ
ของให้ไวคือพี่ได้วิ่งไปที่ตรงอีแหลมแหลมหน้าเรือใช่ไหมพี่ได้ก็ปล่อยของลงพื้นไว้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องแบบวิ่งแล้วก็ปีนขึ้นเรือวิ่งแล้วก็ปีนขึ้นเรืออะไรเงี้ย
เหรอ แล้วแหลมหน้าเรือคือตรง ตรง ตรงแหลมแหลม
ตรงไม้แหลมแหลมน่ะ
<laughs> อ๋อโอเค กด X ใช่ไหมโยน ลงไปยัง ลงมาแล้ว
นั่นแหละ ไกลไปปะวะ
เอ้า ร่วง
ไกลไปปะเนี่ย เดี๋ยว ขับเรือไปให้
ทำไมเรือมันถอยหลังได้
มันลงเนินอ่ะ
ตั้งสมอเรือมามั้งเนี่ย อุ้ยเรือเร็วมาก น้องดีหยุดเรือ เอาสมอลงไหม
สมองลง
ลงแล้ว
ถ้าเราจอดอย่างนี้แล้วเราก็ ทิ้งข้างเรือก็ได้
ได้เหรอ อ๋อ มันตกไปเองเหรอ
อืม เอาฉมวกปักพื้นอีกแรงหนึ่งได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้เห็นเงินในวงเล็บที่มันบวกไหมนั่นแหละก็คือธงเวลสี่
โด รวย
มันจะได้คูณเพิ่มมากกว่าปกติยังไงล่ะ
คูณสอง
เสียงกล่องตกน้
เป็นเสียงที่ฟังแล้วระรื่นหูจริงๆเลย
ำเดี๋ยวเอากล่องไปขายแล้วก็เอามาใส่สมบัติเศษเศษก่อนนะ
ทำไมเรือเราไหล ทำไมเรือเราไหล
เฮ้ยไปเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเรือให้ลงไปเก็บของข้างล่างไป
เขาเอาสมอลงแล้วนะ เมื่อกี้เขาเอาสมอลงแล้วเขาเลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมเรือเราไหล
เออมันเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
ของเล็กๆพี่ได้โยนลงน้ำด้วยปะเนี่ยโอ้พี่ได้มันเก็บยากไม่เอามาใส่กล่องนี่
เออดิ อ้าว โยนไปหมดละ
ผลไม้เราไม่มีผลไม้ให้ขายอ่ะเอาล่ะถ้างั้นพี่ได้ก็ลงไปในน้ำแล้วก็ขนของที่ตกอยู่ในน้ำไปขายซะก่อนที่มันจะจม
<laughs> เอาจมได้ด้วยเหรอ
เอาพี่ได้มันก็จะจมแหละแต่ตรงนี้มันเป็นน้ำตื้นก็อาจจะแบบได้อยู่อุ๊ยใครไปซื้อกล่องแคนนอนบอลไว้วะ
มาตรงชายหาดได้แล้วกันนะ เย้ ได้เสื้อใหม่แล้ว
ได้เงินเยอะไหม
มิด ตอนนี้ได้มาสองหมื่น สี่หมื่นละ จากหมื่นหนึ่ง ก็แต่ E Emissary Value เนี่ยเราต้องทำยังไง ทำไมของเขามันมีแค่สี่ดาว ทำยังไงถึงจะเพิ่ม
มันเป็น ranking เฉยๆตาม season อะไรประมาณนั้น
หรอ
อืมแต่ช่างมันเถอะไม่ต้องสนใจ
หืม
เหมือนว่าถ้าถึงเท่าไหร่นี่แหละมันก็จะเท่ากับว่าปลดล็อก skin บางอย่างของกิลด์นี้ซึ่งเราไม่ได้สนไม่ได้สนใจหมดยังครับแหมถ้าธงเราสักเวลห้านะ
ไม่ขายได้แค่กล่องละสามร้อยเอง ขายตรงไหนอ่ะ พอเดินตามไป
ขายเต้นเขียวเนี่ย
ขายที่เดียวกันหมดเลยเหรอ
ก็ ก็เกือบหมดอะ ถ้าเป็นกะโหลกเอาไปขายกับแม่มด เต็นท์ผ้าม่วงๆใกล้ๆเนี่ย อ่ะเอากะโหลกไปขายสิที่ได้ ไปเต็นท์ม่วงๆ ที่มีแม่มดยืนอยู่ข้างใน
อ๋อ นี่เหรอ
ข้างล่าง
แม่หมอ แม่หมอ ว้าว
นั่นแหละเอ้ย
มีตังค์แล้ว เราตายได้แล้ว
เราขายหมดยังเดฟ ไม่มีอีกเหรอ เฮ้ย
มีอะไรให้ขายอีก
เราใกล้เอาธงลงได้แล้ว กล่องผลไม้
ที่ไม่มีผลไม้
ไม่มีผลไม้จะใส่อ่ะห้าสิบลูก จะขายเลยไหมหรือจะเก็บไปก่อน
ของผลไม้ที่ไม่มีผลไม้
ต้องมีผลไม้เต็มเท่านั้นถึงจะขายได้
ให้ขายอีก ร่ำรวย
เอาธงลงกัน มาจิ้มที่โต๊ะ
รวย รวยแล้วใช่ไหม ไม่รู้สึกมันไม่รวยเลย
ไฟจิ้ม
เป็นการรวยที่รู้สึกมันไม่รวย
ขายที่ไหนวะอันนี้